สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ โอ้ มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลย นี่ และก็คือม้าโพนี่ นี่ pony สีขาวนะครับ white สีขาว Dinosaur Dinosaur orange dinosaur อุ้ย มาแล้ว ไดโนเสาร์วิ่งคู่กันเลย นี่ นะครับ นี่ ม้า horse ม้า ม้าสีน้ำตาล brown horse นี่ elephant ช้าง buffalo ควาย buffalo duck เป็ด elephant cow tiger โอเค บ๊ายบาย